สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ N Michael for Engineer แล้วครับผม แล้วตอนนี้ผมจะมา ไม่ใช่จะรีวิวหน้ากากนะ แต่จะมาเปิดหน้ากากให้ดู ก็ไม่รู้จะกล้าหรือเปล่าเปิดหน้ากาก เพราะผมไม่เคยเปิดหน้าให้ใครเลย ทั้งโซเชียลอ่ะเขาเห็นหน้าผมกันหมดแล้ว แต่งี้ผมก็ปิดปิดด้วยหน้ากากนี้ ซึ่งผมไม่เคยเปิดเลย ก็มีพวกยูทูบเบอร์ต่างๆที่ไม่เคยเปิดหน้าให้ใคร อะ มี บิตตี้ยูทูบเบอร์เขาไม่เคยเห็นหน้าพี่เคยแต่เห็นหน้า อ่ะ โอเค มา เขาอยากเห็นหน้าพี่มั่ง อยากนะโอเคเดี๋ยวเปิดนะ เปิดนะ เห็นแค่ปากก็พอละ โอเค เอาเอา ปากไม่เอา ถอนนะ เห็นนะ สู้สิ หนึ่ง นี่ครับนี่คือหน้าผมนะฮะ ตอนนี้อยู่มสองทับสาม โรงเรียนก็ไทยรัฐแล้วแหละ แล้วก็ อยู่มีทั้งหมดห้าคนน้องน้องชายน้องสาว พ่อแม่มีแค่นี้แล้วก็ผม อ่า ก็เล่าเรื่องเพียงแค่นี้ เดี๋ยว Funky Friday ใน อี พี ที่สิบ ผมจะเปิดกล้องแบบเห็นหน้าผมด้วยนะอ่ะ โอเค ก็จะได้เห็นสีหน้าตลกๆของผม อ่ะ